สวัสดีครับใครที่ชมคลิปนี้นะครับก็จะมา cast เกมMFP นะครับก็เป็นเกม ก็จังไรเลยแหละมาเริ่มเลย ก็ไม่รัวๆให้นายเดินไปเจอขึ้นก็จะไปนั้น ก็ตามเกมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเดินมาวุบวับกด slow เลยนะ อ๋อกด spacebar กระโดดจากนั้นก็วับ มันก็สามารถ slow ได้นะเฮ้ยจู เราจะต้องไปอย่างนี้ครับ รู้ว่าครับไม่ต้องมาสอนครับ มันจะเป็นเกมยังไงเราไปดูกันเลยวับ วับ ฮุบฮึ วับ ฮึ แล้วก็เดินตกไปจากนั้นก็ผ่านด่านแค่นั้น เอา3ด่านพอนะ เฮ้ย ก่อนอื่นต้องชาร์จพลังงานครับ มันมีคนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มองยา ได้อยู่ เฮ้ย
มันกี่แผล มึงเด่นในน้ำอยู่บ่
ยังไม่โดนกูแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซุป จะบอกกูเล่นแบบ slow motion ไม่เก่งแล้วเว้ย ถึงแม้ข้าพเจ้าจะเล่นโอ้โหมึงเล่นลูกซองเหรอ โอ้ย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  ได้ ดูเพลงแม่งเปลี่ยน เฮ้ยบึ้มวับ
มือทำไม
เฮ้ยจุก เราก็ล็อก เฮ้ยจุก โจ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 ไมเคิลแจ็คสัน เราก็ต้องเดินไปอย่างมาเท เฮ้ย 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 แม่งยิงถึงกลางหัวแล้วแม่งแม่ง กูได้2อาวุธแล้วกูไม่เป็นไรแล้วครับ เลือด เฮ้ย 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 เฮ้ยหยุด เราได้ไป โอ้วิ่งไป โอ้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฮะ ยิงกูไม่โดนหรอกครับโดนเลือดเฮ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่าวันที่ มาทำ จะ ไปเลยโอเคครับก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ครับ ก็ part หน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชม part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เฮ้